สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่และอินสมคน ป.ป.ช. วันนี้จะพูดถึงประวัติและความเป็นมากว่าจะเป็นสำนักงาน ป.ป.ช. นะครับ อันที่จริงมันควรเป็นคลิปแรกไม่เป็นไรครับแต่ว่า แม้จะเป็นคลิปที่11แต่ก็ไม่สายเกินไปที่เราจะเรียนรู้ความเป็นมาของ ป.ป.ช. นะครับ เอามาเริ่มต้นกันนะเผื่อท่านจะได้เข้าใจว่า ป.ป.ช. เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ สำนักงาน ป.ป.ช. ก่อตั้งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 เป็นกฎหมายก่อนหน้าฉบับปัจจุบันนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 40 ก็คือรัฐธรรมนูญที่เราบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนนะ เรามีการมีส่วนร่วมติดธงเขียวกันช่วงนั้นนะครับ กฎหมายของ ป.ป.ช. ปี 42 มีผลบังคับใช้ 18 พฤศจิกายน 2542 สำนักงาน ป.ป.ช. จึงถือเอาวันที่ 18 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ 18 พฤศจิกายนเนี่ย ถือเป็นวันสถาปนาของสำนักงาน ป.ป.ช. นะ และก็ผ่านมาก็เกือบ 25 ปีแล้วครับ ป.ป.ช. สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตอย่างต่อเนื่องและได้พัฒนาปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเพื่อจะขับเคลื่อนสู่การทำงานแบบดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับ มุ่งสู่การเป็นองค์กรดิจิตัลสามารถจะบูรณาการการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อประเทศไทยปลอดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ ประกอบกับคณะกรรมการ ป.ป.ช. และผู้บริหารสำนักงาน ป.ป.ช. มีความคาดหวัง ให้องค์กรเปลี่ยนแปลงและก้าวไปสู่ความเป็นดิจิตัลสอดคล้องกับแนวคิดของรัฐบาล ที่มีนโยบายสำคัญในการทำให้ภาครัฐพลิกโฉมองค์กรเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีกลายเป็น Digital Organization อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ดังกล่าวจึงปรับเปลี่ยนกระบวนการคิดของคนในองค์กรนะครับปรับวิธีการปรับกระบวนการทำงานปรับทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อให้สำนักงาน ป.ป.ช. มีวัฒนธรรมองค์กรสู่ดิจิตัลอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยมุ่งหมายการเพิ่มประสิทธิภาพงานการอำนวยความสะดวกการให้บริการการเข้าถึงข้อมูลของประชาชนในการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับสำนักงาน ป.ป.ช. ได้พัฒนาปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเพื่อจะขับเคลื่อนไปสู่การทำงานแบบดิจิตอลแพลตฟอร์ม เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่ใช้เทคโนโลยีดิจิตัลในการปฏิบัติงานตามภารกิจ และเป็นศูนย์ข้อมูล ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับผมจะพูดถึง ภารกิจ 3 ด้านนะให้ทุกคนได้รับฟังว่าปัจจุบันมีการพัฒนาปรับปรุงอย่างไร จะเริ่มที่ด้านการปราบปรามการทุจริตนะครับ ด้านการปราบปรามเนี่ยจริงๆระบบ ของเราในการทำคดีนะครับเป็นระบบบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนและคดีชื่อว่าระบบ CCMS จะมีการพัฒนาให้สามารถเชื่อมโยงกับระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-office นะครับให้สามารถทำงานรวดเร็วโดยการบันทึกขั้นตอนการทำงานของเจ้าของเรื่อง และทำให้สามารถติดตามการดำเนินการได้ทุกขั้นตอนปรับปรุงระบบการติดตาม การบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนในคดีได้อย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึงทันท่วงที รวมถึงนะครับพัฒนาระบบสืบค้นมติคณะกรรมการ ป.ป.ช. และคำพิพากษานะ เพื่อให้เจ้าที่ของสำนักงาน ป.ป.ช. สามารถจะสืบค้นนะครับเรื่องของเรื่องร้องเรียนและคดีที่คณะกรรมการ ป.ป.ช. มีมติชี้มูลและศาลมีคำพิพากษาแล้ว สำนักงาน ป.ป.ช. ได้ดำเนินการพัฒนาระบบทะเบียนประวัติของผู้ถูกกล่าวหาเพื่อรองรับการจัดทำประวัติ ของผู้ถูกจับตามระเบียบคณะกรรมการ ป.ป.ช. ว่าด้วยการจับควบคุมค้นและปล่อยตัวชั่วคราวพ.ศ. 2565 ข้อ 6 นะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ป.ป.ช. สามารถจะจับได้แล้วนะครับเป็นระเบียบปี 65 นะ นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศมาใช้ในการจัดทำข้อมูลประกอบสำนวนการไต่สวนคดีนะครับหรือแสวงหาข้อเท็จจริง เกี่ยวกับด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและยังมีการแจ้งร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์นะ นี่คือด้านการปราบปรามนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือด้านการป้องกันการทุจริตนะครับได้มีการพัฒนาระบบสารสนเทศงานป้องกันการทุจริต Corruption Deterrence System หรือว่าระบบ CDS สำหรับใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามการดำเนินงานด้านการป้องกันการทุจริตของสำนักงาน ป.ป.ช. สามารถจะนำข้อมูลต่างๆมาสนับสนุนการบริหารงานด้านป้องกันการทุจริตนะครับพัฒนาระบบแผนที่ความเสี่ยง ภาษาอังกฤษคือ Corruption Risk Mapping นะครับคือจะมีการรวบรวมความเสี่ยงทั่วประเทศไทยที่ได้รับการแจ้งเบาะแส มา เป็น Mapping ให้เห็นว่าประเทศไทยมี Mapping ไหนมีความเสี่ยงนะครับถ้ามีความเสี่ยงสูงก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสีแดงสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับปรากฏบน Mapping ของความเสี่ยงนะครับชื่อว่าแผนที่ความเสี่ยงต่อการทุจริตนะครับ Corruption Risk Mapping ถ้าเป็นเรื่องของด้านการตรวจสอบทรัพย์สินจะมีการปรับปรุงระบบสารสนเทศเพื่อจะรวบรวมวิเคราะห์งานด้านทรัพย์สิน เราเรียกระบบนี้ว่า ACAS นะครับเป็นระบบแจ้งผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและระบบเปิดเผยบัญชีและปรับปรุงรูปแบบรายการข้อมูลสถิติต่างๆนะครับรวมถึงระบบยื่นบัญชีทรัพย์สินออนไลน์สำหรับให้บริการแก่ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและผลักดันให้มีการใช้งาน ก็คือคนยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินไม่ต้องมาสำนักงาน ป.ป.ช. ครับสามารถยื่นผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะ สำหรับการพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัลในปีงบประมาณ 67 นะครับสำนักงาน ป.ป.ช. จะดำเนินการตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการดิจิทัลสำนักงานพ.ศ. 2567-70 กล่าวคือ ข้อ1นะครับจะนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของสำนักงาน ป.ป.ช. โดยผลักดันให้เกิดการใช้ Digital Signature ในส่วนของหนังสือทั่วไปประกาศนะครับผ่านระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ e-Office พัฒนา AI เพื่อสนับสนุนภารกิจของสำนักงาน ป.ป.ช. ในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จะมีการนำ AI มาใช้ในการกำหนดขนาดของเรื่องกล่าวหาและปรับปรุงระบบ CCMS ให้รองรับการบริหารจัดการคดีและติดตามสถานะการดำเนินงานตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ ข้อ 2 การวิเคราะห์ข้อมูล จะมีการวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูลสำหรับการบริหารจัดการ และขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของสำนักงาน ป.ป.ช. โดยนำข้อมูลการปฏิบัติงานตามภารกิจต่างๆของสำนักงาน ป.ป.ช. มาใช้ในการพัฒนาระบบแสดงผลข้อมูลเป็นแดชบอร์ดนะครับการปฏิบัติราชการของ ป.ป.ช. ในมิติของการบริหารและติดตามการปฏิบัติราชการเพื่อให้สำนักงาน ป.ป.ช. มีการบริหารจัดการบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้จะมีการพัฒนาระบบเพื่อจะเปิดเผยข้อมูลผ่านศูนย์ข้อมูลการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และทำให้สำนักงาน ป.ป.ช. มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ข้อ 3 ครับจะเป็นการเพิ่มศักยภาพและเสถียรภาพของโครงสร้าง พื้นฐานและความมั่นคงปลอดภัย ให้เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานระดับสากล โดยมีแผนการปรับปรุงระบบเครือข่ายส่วนภูมิภาค และปรับปรุงระบบประชุมทางไกลทั่วประเทศ ข้อ 4 ครับพัฒนาบุคลากรให้มีองค์ความรู้ ในการใช้เทคโนโลยีดิจิตัลเพื่อสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน และมีความรู้เท่าทันต่อภัยคุกคามดิจิตัลนะครับ การก้าวสู่สังคมดิจิตัลของ ป.ป.ช. มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้บริหารสามารถใช้ข้อมูลจากระบบสารสนเทศ ในการกำหนดกลยุทธ์และวางแผนการบริหารงานของสำนักงาน ป.ป.ช. ได้อย่างรวดเร็ว เจ้าที่สำนักงาน ป.ป.ช. มีระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้มากยิ่งขึ้น และสามารถใช้เป็นข้อมูลเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอก เพื่อสนับสนุนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วสามารถเชื่อมโยง ระบบสารสนเทศต่างๆ ของสำนักงาน ป.ป.ช. ให้ทำงานร่วมกัน และใช้เป็นงานข้อมูลนะครับร่วมกันให้มากขึ้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบการประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลการทุจริต ตลอดจนการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ที่มีความมั่นคงปลอดภัย และพัฒนาทักษะดิจิตัลให้แก่ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ให้ก้าวทันเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้คณะกรรมการ ป.ป.ช. และบุคลากรทุกคนทุกระดับ พร้อมเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ภายใต้ค่านิยมนะครับที่มีไว้ก็คือซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ นี่คือ หน้าตาของ ป.ป.ช. ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้าย้อนไปยุคเก่านะ ถ้าถามว่า ป.ป.ช. มาจากหน่วยงานไหนคำตอบคือมาจากปปป.นะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ เมื่อก่อนนู้นนะครับก่อนจะมีกฎหมายปี 42 ปัจจุบันนี้ข้าราชการ ป.ป.ช. ที่มาจากยุคปปปยังมีอยู่นะครับ ยังไม่เกษียณเกษียณยังไม่หมดนะ ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ใครที่พบเห็นการทุจริตของผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง เจ้าที่ของรัฐก็แจ้งมาที่สายด่วน ป.ป.ช. 1205 หรือท่านจะร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ ป.ป.ช. นะครับ www.nacc.go.th หรือจะร้องเรียนที่สำนักงาน ป.ป.ช. ภาคทั้ง 9 ภาค และสำนักงาน ป.ป.ช. ประจำจังหวัดที่มีอยู่ทุกจังหวัดก็ได้นะครับ นี่คือความรู้เบื้องต้นนะ ใครที่จะมาศึกษากฎหมาย ป.ป.ช. ก็ควรรู้ที่มาที่ไปความเป็นมาของ ป.ป.ช. ก่อนนะครับ ขอบคุณนะที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ